สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดสมปองพามาเก็บหน่อไม้ค่ะ บ้านน้องนงเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยกำลังแต่งสวยอยู่ นี่
เดียก็แต่งสวยแล้ว สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนหน่อไม้
เจ้าของสวนหน่อไม้ แต่ทีนี้ว่าวันนี้ไม่ขอเป็นคนลุย <laughs> วันนี้เป็นคิวของ
เก็บตอนนี้ถ่ายเป็นคลิปนี่ก่อน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดไปไลฟ์สดในป่าเวลาเก็บนั่น
อ๋อโอเค
มันจะมีเน็ตหรือเปล่าไม่รู้
อ๋ออังกฤษเน็ตต้องใช้ 4G ไหมของพี่อ่ะ
ไม่มัน 4G อัตโนมัติ
อ๋อโอเค
เพราะว่า ตอนนี้ก็มาถึงบ้านน้องเขาแล้ว ตอนนี้ให้สามีอยู่ในบ้าน สามีกับสามีนั่งเมาส์มอยกัน เรานี่ไปเก็บ เข้าป่าเนี่ย เดี๋ยวหันกล้องไปให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี
หน่อไม้วันนี้มาดามขอไม่เก็บนะคะมาดามขอพักค่ะกลัวเหมือน
่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเงี้ยมาป่ะพากัน
เดี๋ยวจะพาไปดูสวนหน่อไม้นะคะ
เดินชมวิวไปด้วย แดดดีดี
แดดดีมากเลยผิวสีดำ
หมวกก็ไม่ได้เอามา
<laughs> อ๋อน้องมีหมวกนะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอ
มาออกมานี่แล้วไม่ต้องเดินเข้าเดินออก อุ้ยดูนั่นน่ะที่เขาม้วนข้าวเอาไว้เพื่อนๆ เนาะบ้านไร่บ้านสวนนะให้เห็นกันก่อน
นี่เอา
เก็บคลิปนี่อันนี้หันกลับไปในทางบ้านเพื่อนเขา
หน่อไม้มา
บ้านเขาใหญ่มาก
บ้านนอกค่ะบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอก นี่วันนี้มีคนมาเก็บแทนเรานะคะ
นี่
คนอยากลองของ
นี้เขามีปลาด้วยนะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเลยค่ะ
พี่เอิร์ธอยากพามาชิม ลูกพรุนมากเลยมาเร็วมาดูสวนพรุน
ไหนลูกพุนลูกพุนไหนเอ่ย
นี่ค่ะ สวนพรุนจากสวนพรุนมันยังละอ่อนอยู่แต่ว่าอันนี้ต้องกินกับโอ้โห พริกเกลืออะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงลูกเขากำลังโอ้ยกำลังเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ ใช่ค่ะมันกำลังเปรี้ยว
นี่ลูกเหมือนลูกพุทราเลยลูกพุนของเขาเนี่ยนี่จ้ะ เห็นใกล้ๆทำน้ำพริกเกลือกินไหนนี่จ้ะเห็นป่ะคะ
นี่ ลูกพรุนนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ นี่เดี๋ยวจะกินให้ดู
นี่ เนี่ยไหนดูสิ
นี่ค่ะ
ไหนลอง ชมว่าเปรี้ยวไหม
นี่
นานฟังเสียงสิ น้ำจิ้มย้อยด้วยเลย <laughs> เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เหรอ ไหนถ้าลองว่าเปรี้ยวไหนเราลองชิมสักลูกสิ
นี่ค่ะ
นี่ไหนลองนะคะเพื่อนๆ
แล้วเก็บให้ดู นี่ทุกคน พรุนบ้าน ดิฉัน
เหมือนมะยมเลย
พรุนอ่อน เหมือนมะยมใช่ไหมเห็นไหมพี่บอกเหมือนมะยม
เหมือนมะยมเลย
ใช่
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนมะยม ปากแดงมากเลย
ไปกันต่อ
พี่บอกให้ทาลิปหน่อยเมื่อกี้
สวยงามสวยงาม
เปรี้ยวมาก สวัสดีจ้า
กำลังง่วงๆเลยใกล้กินแล้วตาสว่างเลย
คนสวย มาเที่ยวฝรั่งเศสไหม
ไหนแล้วไปทางไหนเนี่ยเจ้าของสวน
ชองมาลี โมชู
<laughs>
ชองมาลีชองมาลีโมชูชองมาลี เอาเปลือกมาทิ้ง เปลือกหน่อไม้เนี่ย เยอะมากเลย ดูผลิตภัณฑ์ ไม่รู้คุณสามีเอามาทิ้งตรงไหนวันนั้นทิ้งเปลือก
งานตอนนี้ทิ้งเปลือกก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บ
เดี๋ยวพาพี่เอาไปเก็บหน่อไม้นะคะทุกคน พี่ออยมาเร็วมาเร็วเลยให้น้องมาเห็นไหม
กำ
กำลัง
ลังเก็บคลิปกำลังเก็บคลิป
รอคุณพี่ออยอยู่พี่ออยไม่มาบอกให้น้องๆไปลุยกันก่อน
อุ้ยนี่สะพานปลาค่ะเพื่อนๆ
ปลาไม่ได้เอาขนมปังมาเนาะ
เออเนาะ งั้นเดี๋ยวเอาขนมปังมาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ชม
จ้า
อันนี้เก็บเป็นคลิป ยาวไปไว้ก่อนให้เพื่อนได้ชมบ้านสวน
อืม อือหือ
บ้านสวนของน้องนงจะเรียกน้องออยว่ะ <laughs> เบรก
บ้านสวนบ้านสวน บ้านสวนอยู่บ้านฉันนี่แหละ
บ้านสวนของฝรั่งเศสค่ะ คนบ้านสวนจะบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ
<laughs> นู่น บ้านเบลมบาร่านะข้าง
นั่นเนี่ย แค่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งนะคะน่ะ
ๆใช่ บ้านนี้ก็เป็น
ใหญ่มาก
หลังนี้ก็เป็นเจ้าของบริษัททำผลิตสีที่ข้างๆเยอรมันนะ
โอ
เขารวยมากลูกเขาขับเฟอร์รารี่เห็นวันก่อน
้ โอ
ลูก้ชายคนเดียวด้วยอุ้ยเสียดายจังดิฉันแต่งงานแล้ว
นั่นไง
<laughs> เขาเพิ่งเลิกกับภรรยามีลูกติด2 คนโอ้
เหรออุ้ยน่ะเสียงปลา
ใครสนใจบ้างสวัสดีค่ะพี่ออย หัวจะปวดอยู่เนี่ยโอ้ยบอกแล้วค่อยทำฝรั่งเศสเขาไม่ทำงานแล้ววันศุกร์ก็ทำครึ่งวันจ้ะพี่ออยจ๋า
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้สบายใจแล้วค่อยมาเขาจะได้นั่งเย็นก้นกัน
เนี่ยบ้านหลังนี้เขาหนุ่มโสดหนุ่มโสดนะโสดนะตอนนี้ไม่รู้เขาเลิกกับภรรยาไปแล้วนินทาข้างบ้านใครอยากรู้บ้าง
เหรอ เหรอ
เขาหล่อมากนะ แล้วสามีฉันก็มาเล่าให้ฟังว่าข้างๆบ้านเนี่ยเขามีลูกชายกับลูกสาวหมายถึงว่าลูกชายของเขาว่าแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งสวยนะผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาชอบไปออกกำลังกาย
นินทานินทา นินทาเพื่อนบ้านนินทาเพื่อนบ้าน <laughs>
ใช่นินทาเพื่อนบ้าน แฟนก็ชอบไปออกกำลังกายไปยิมไปอะไรอย่างเงี้ยไปยิมไปเขามีลูกชายหมายถึงว่าลูกเขามีลูกชายคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวคนหนึ่ง
อ้าวไอ้นี่ผักสะเดาเนี่ยตัวเอง
ไม่ใช่ไม่รู้สิน้องไม่ทานแล้วก็ตกลงไปได้กับคนนี้ทำยิม
เนี่ย ผักสะเดา
มันสอนยิม
สะเดาฝรั่งเศสกินได้
เดี๋ยว สะเดาฝรั่งเศสเปรี้ยวพี่ออยเอ้ยพี่แอลรู้ไหมว่ามันกินแล้วก็มันเป็นยาถ่ายกำลังยาถ่ายชั้นเยี่ยมเลย
ใช่ใช่
ยาถ่ายกินแล้วเข้าห้องน้ำสวัสดีจ้ะน้องแต่
คนท้องอืดๆกินเหอะถ่ายดี
เพื่อนกระแตของฉันใช่เนี่ยกินก็ไปแค่ใบเดียวน้องว่าไปห้องน้ำ3 รอบอ่ะน้องเคยกินแล้ววันก่อนกับแม่
อืม เหรอ
ใช่
ดูสิคะเพื่อนๆนี่
มันมีนี่ด้วย มีสวนผึ้งเนี่ยพาพี่แอลมาชมสวนพี่แอลเคยมาบ้านน้องแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ลงมาในสวน
เคยมาแต่ไม่ได้ลงมาถึงตรงนี้
ไม่ได้ลงมาในสวนใช่ไหม สวัสดีค่ะป้าแตน ดีจ้าสวัสดีจ้านี่สวนผึ้งค่ะ สวนผึ้งวันนี้ขอสวยนะไม่ได้มาแบบชุดเหมือนเก็บหน่อไม้
นี่ของตัวเองนี่ไลฟ์ของอะไร
ของ Facebook
Facebook หรือ อ๋อของ Facebook
ไลฟ์ Facebook อยู่
ไม่เห็นอยู่กล้องหน้าตรงไง
อ๋อ
อันนี้ไลฟ์สดขอเดี๋ยวไปลงช่อง
นี่ อะไร
YouTube
เอาพี่ไปเกยหน่อไม้ไป
เอานี่ไงหน่อไม้
ใช่ไปเร็ว้
โอ ยถึงสวนหน่อไม้แล้วค่ะเพื่อนๆ
ถึงสวนหน่อไม้แล้วจ้า
อันนี้คือเขาเลี้ยงผึ้งด้วยนี่ดู
เห็นไหมค่ะ ใช่ค่ะผึ้ง
นี่เขาเลี้ยงผึ้งด้วย
ระวังมันไต่ต่อยเอาเด้อ <laughs> ผึ้งดูมันตอมกันอยู่เต็มเลยนะดู
ใช่ใช่
มันเข้าไปเนี่ย
อันนี้ของตัวเองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยของเรา
เออ
เนี่ยของเราที่กั้นรั้วไว้
แล้วเขาเลี้ยงแล้วเอาน้ำมันตอนไหนอะ
ก็ถึงฤดูของมันก็น่าจะ ปีหนึ่งมั้งคะ
เหรอ
ก็ต้องดูอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ป่วยเดี๋ยวมันก็ไม่สบายเวลาหน้าหนาวก็ต้องใส่ยาโอ้ยเลี้ยงยากนะเนี่ย
อ้าว เหรอ
ผึ้งมันก็ป่วยด้วยนะประมาณปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งเขาเก็บได้เป็นสิบสิบลิตรอยู่นะ
เออเนาะ โอ้ได้เยอะอยู่
น้องชายของสามีอ่ะใช่เขาเก็บได้เยอะนี่บ้านหลังนี้เขาจะมีไอ้นี่มีม้า
ดูสิคะ ป่าหน่อไม้ ฮะ
เขาจะมีม้ามา
นี่
แต่ทีนี้เอาเข้าไปปลูกฝั่งนู้นแล้วตอนนี้ปลูกม้าไว้ที่นู่นแล้ว
ในสวนม้า เขาจะทำรั้วกั้นกันหมดเนาะ
ใช่ค่ะทุกคนก็มีรั้วหมดเลยทุกบ้านก็มีรั้วแยกกัน
แยกกัน บ้านใครบ้านคนนั้นห้ามยุ่งกัน
ดูซากหน่อไม้นงเห็นไหมที่นงตัดไอ้นี้เอาไว้
ไหนอะเดี๋ยว
ค่อนข้างหมายถึงว่าต้นมันอ่ะนะ
เข้า
นี่หน่อไม้อยู่นี่จ้ะคุณสวย นี่
นี่หน่อไม้
จ้ะพี่แอลอยู่ทางนี้
ไหนไหนไหน
อันนี้คือชุดพี่แอล ดูชุดพี่แอลก่อนนะคะทุกคนขอดู
ดู
ชุดพี่แอลก่อนนะคะทุกคนดูชุดหน่อเก็บหน่อไม้ได้ยังใส่ถุงน่องมาใส่ถุงน่องรองเท้านี้โอ้ยมาดามใส่ชุดนี้ก็
<laughs> ชุดเก็บหน่อไม้ <laughs> ไม่
ก้านไผ่เกี่ยวนะคะเกี่ยวจิ๊บบิจิ๊บบุนะคะ
<laughs> ว่ารองเท้านี่มันใส่ลุยป่า
รองเท้าหนังค่ะดูชุดมาดามนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนี่คือปกติแล้วมาดามจะใส่ชุดแบบนี้นะคะเก็บหน่อไม้
<laughs> ว่าเราไม่ทำงานมา
ปกติไม่ใช่ชุดนี้นะวันนี้มาดามสวยจริงๆแล้วไม่นี่รองเท้าต้องเป็นอย่างนี้
เอาสบายสบาย โอ้นี่ไงหน่อไม้
เจอยังคะเห็นไหม่
นี นี่เห็นหน่อแล้วนี่ค่ะ
หน่อไม้ นี่เจอแล้วหน่อไม้
สองหน่อ
พี่แอลใส่ถุงน่องมา
เรียงแถวเลย
ตัดเลยจ้า
ดูสิคะนี่ เตรียมกลัว
ชุดนางไม่เหมาะกับเข้าสวนเลยไม่เหมาะกับเข้าสวนหน่อไม้ชุดนางไปเดินแบบแฟชั่น
<laughs> วันที่ไปงานกินเลี้ยงเพื่อนก็จะแต่งซะหน่อยไหนได้บ้านปิด
วีค ชุดยังไงไปเดิน fashion week ที่ปารีส
<laughs>
เอาพี่ออยเดี๋ยวให้ดูนะคะพี่ออยหน่อไม้อยู่ตรงนี้จ้าพี่ออยจ๋า
เอาละแล้วเดี๋ยวต่อกันอีกนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ดู
น้องนอนหายใจแป๊บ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 นี่
หายสิเขาเคยพี่ออยหัวเราะไหนชุดนาง ไม่ใช่อย่างนี้
<laughs> งานวันเกิดไปแบบ
ถุง
ดูตัวเม่นตัวเม่น
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปใช่พี่ออยมาเลยนะพี่รู้ที่นางใส่ชุดมามันไม่ใช่ชุดนี้
ตัวเม่นถ้าบ้านเราเขาเรียกตัวเม่นเนาะที่มันปล่อยหนามอ่ะ
ตัวเม่นน้อย อันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่า
เนี่ย
นี่ดูดิเขานอนอยู่ดูดิ น่าสงสารเนาะอย่าไปจับเขานะเป็นที่นอนของเขา คลิปเผื่อแกจะได้คือเข้ามาสองคนไม่ได้นะจำกัดปริมาณ
ดูป่าหน่อไม้ป่า ใช่ป่าหน่อไม้ของเขา
นี่ดูหน่อไม้มี
เยอะ กว้างใหญ่นี่ค่ะ
หน่อไม้มีหน่อไม้มีแต่ทีนี้ว่าใครจะกล้าเข้ามา
เดี๋ยวดันด้นเข้าไปเรื่อยๆ
แต่ว่านี่เข้ามาทำไมวะ
หน่อไม้ฝรั่งเวลาเขาขึ้นหน่อเขาจะขึ้นแบบถี่ยิบเลยอ่ะ
ตัน ดู
ถ้าเราไม่ตัดกินนี่นะโอ้โห
ถูกค่ะถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันจะเยอะเข้าไปเลยพี่
คือจะเยอะมาก เนี่ยไปเก็บคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นกันนิดนึง
ดีนะน้องนงทำรูไว้ให้
โอ้ยดูสิคะ
<laughs> ใช่ใช่นงทำรูไว้ให้พี่ออยกับพี่เอล สรุปว่านาง
มาเดี๋ยวเข้ารูเดี๋ยวแอดจะมุดรูอีกแล้ว
ยังเข้า
ได้มาแล้วได้มาแล้วตอนนี้ พอแค่นี้ละจ้ะ เป็นกิโลแล้วเนี่ย